พอไม่ได้ขึ้นปั๊บท่านก็ตรัสถามอดีตผู้ใหญ่บ้านที่รับเสด็จว่าหมู่บ้านเนี้ยเดือดร้อนอะไร
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็กราบทูลว่าลำบากเรื่องทางสัญจรไปมาเพราะมีภูเขาที่ปิดกั้น
อ่า อ๋อ
องค์ท่านก็ตัดสินพระทัยเสด็จเดินไปเลยนะไปที่ช่องเขา แล้วก็รับสั่งระเบิดช่องเขาให้
โอ้ยขนลุก
บุญมากเลยนะ
เดี๋ยวพอทราบประวัติคุ้งตะโหนดไหมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
นั่งก่อนนะนั่งคุยกันได้
อ๋อเหรอ มาถูกที่แล้วสิงั้นน่ะ
อันนี้ไว้ได้นานนานมากเลยค่ะ
ถูกที่แล้ว
นั่งก่อน
ครับผมที่นี่อยู่ที่นี่
นี่นะข้างบนนี่ก็มีนะคะ
ตั้งแต่เล็กมาเลย
มีแค่ที่ช้าเลยนะคะ
อ๋อแล้วมีประวัติยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คือ
ไม้ที่ทำเองไม้ทางนั้นเลยค่ะ
เริ่มแรกเขาบอกหมู่บ้านเนี้ย
ใช่เนื้อที่นี่เนื้อจะหวานนะคะไม่เค็มด้วย
นะสาเหตุนะอันนี้เป็นการสันนิษฐานว่าที่
ไม่
ครับ
เขาเลือกมาอยู่ที่นี่
เนื้อไม่เค็ม
ครับ
อันเนี้ย มันจะขึ้นอยู
สามรสเหรอคะได้สามรสอร่อยค่ะไข่ด้วย
่ ตำบลเขาแดง
อือฮึอือฮึ
อำเภอกุยจังหวัดประจวบนะ
มีค่ะที่บ้านมีเอาไหม
ตำบลเขาแดงนี่ก็มีสามหมู่บ้านหมู่
ครับ
ยังคะ
หนึ่งก็ที่คุ้งตะโหนด
ได้
โอ้นี่เป็นหมู่หนึ่งเลย
หมู่หนึ่ง
นั่งก่อนค่ะเดี๋ยว
หมู่สองเขา
อืม
นี่เราข้างคนไหนเนี่ย
แดงหมู่สามทุ่งน้อย
นี่ใช่ไหม
อ๋ออยู่ริมทะเลทั้งหมดเลย
บ้านเลย
ติดทะเลทั้งหมด
อือฮึอือฮึ
ทีนี้ว่าอย่างเขาแดงเขามีคลอง เห็นไหม
ดูโอ้พี่คลอง
ก็อาชีพประมงเรือก็หลบได้แต่ที่นี่ลำบาก
เขาก็มีเขามีโดดเด่นหน่อยนะคือ
แต่ว่า
คลองเขาแดง
มันดีอย่างเสียอย่างสมัยก่อนนี่นะเนี่ยอย่างเช่นผมเป็นเด็กวัดเนี่ยคือ
ครับ อือฮึ
หมู่เนี่ย สาเหตุที่เขาเลือกมาอยู่เพราะว่ามันสะดวก หนึ่งในการทำประมง เห็นไหมนิดเดียวเองเดินสองสามก้าวถึงทะเล
อ๋ออ๋อนั่นคือความสะดวก
นะฮะกุ้งหอยปูปลาชุมมาก
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังชุมอยู่ไหม
ก็ยังไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันทันสมัยอะ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยเครื่องมือมันไม่ทันสมัยกุ้งแล้วก็โดกันเป็นฝูงเลย
โอ้ครับ ก็ ยังเหลือให้จับได้เยอะแต่เดี๋ยวนี้เขาจับกันแบบแทบไม่เหลือ
อ่า
<laughs> ก็เลย
แต่ก็เหลือมันก็ยังได้ดีอ่ะ
เหลืออยู่ อ๋อ
เนี่ยเมื่อวานซื้อเห็นว่าวันบางทีได้20-30
ครับ
โลจังหวะ กุ้งนะ
กุ้งอ๋อ
อ๋อ
เป็นกุ้งเหรอที่นี่จะเป็นกุ้งเหรอ
คือ มีทุกอย่างเลยกุ้ง
อืม
แมงดา
ครับ
หอยตลับปลาหมึก
แมง แมงดาทะเล
แมงดาทะเลเนี่ยที่เราเห็นหลักโดโดเนี่ยหน้าเนี่ยแมงดาจะเข้ามาก็ใช้อวนนี่ไปขึงดักแมงดา
อืม ครับ ไอไอ อ๋อดักโดโดนั่นคือวางขายดักแมงดา
อ่าใช่
อื มอืมอืม
ปรากฏว่าปีนี้รู้สึกแมงดาเข้ามาก
ครับ
วันบางทีได้เป็นคนละเป็นสิบสิบแม่ลองคิดดู
ขายเป็นตัวหรือขายเป็นกิโล
ขายเป็นตัว
ตัวละเท่าไหร่ครับประมาณ
200กว่า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ดีดีดี
คือถ้าปีที่แล้วนี่250
อ๋อครับ
ปีนี้ถูกหน่อยได้เยอะ
อืม เป็นแมงดาไข่
แมงดาไข่ฮะ
แมงดาไข่
อืม
แมงดาชนิดนี้ก็เรียกแมงดา ชนิด แมงดาอะไรเอ่ยที่เอามาทานได้กับไม่ได้
ถ้าไม่ได้เนี่ยก็เรียกโหราใช่ไหม
โหลาอ๋อ
อ่า แล้วก็ไอ้อย่างนี้ก็เช่นกันก็บอกวิธีทำเนี่ยมันจะมีดีมีอะไรอยู่จุดหนึ่งที่มันจะเมา
อืม ต้องเป็นต้องทำเป็นอ
ต้องรู้จัก
ื มครับ
นั่นแหละ
ครับนี่
ทีนี้
ครับอันนี้ประวัติก็ทำไมชื่อคุ้งตะโนด
อ่า นะ นี่คือ ตะโนดนี่ก็หมายถึงต้นตาล
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขื่อนไม่มีนะแล้วก็หาดทรายยาวไปเป็น10 วานะสวยมากเลยมีแต่เปลือกหอยทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อเดี๋ยว หาดเขาลึกลงไปเลยนะ
ยื่นลงไปในทะเล
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยที่เรียกบ้านคุ้งตะโนดนะตะโนดก็คือต้นตาล
ทนทาน
อ่า
อยู่แนวไหน
อยู่
แนว
จะมีทั้งหมู่บ้านเลยเมื่อก่อนนี้นะ มีเยอะหมด
อ๋อบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีต้นตาลทั้งนั้นเลย
แต่ว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นชาวบ้านที่ยากจนแหละนะ
ครับ
บ้านมุงจาก
ครับ
ฝาบ้านเนี่ยก็ปุด้วยทางมะพร้าว
ครับ
นะฮะปรากฏว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบอย่างเช่นเขาแดงทุ่งน้อยเนี่ยที่นู่นน้ำหายากน้ำก่อยแต่ที่เนี่ยเข้าไปหลังบ้านเนี่ยชายเขาเนี่ยก็ไปขุดก็ได้น้ำใช้แล้วน้ำจืด
เป็นน้ำจืด
สมัยก่อนนี่นะ
โอ้แปลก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 เพราะว่า
เนี่ย
มันติดอยู่กับทะเลแต่แท้นะแต่เป็นน้ำจืด
เออใช่ น้ำจืดเป็นคือเขาลูกเนี้ยนะ
อือฮึ
มันเป็นโพรงใหญ่นะเพราะว่าอยู่ๆมีอยู่ปีผมจำไม่ได้แต่หลายปีหลายสิบปีแล้วนะอยู่มันแตก น้ำเนี่ยมันไหลมันเขื่อนแตกมันนั้นทะลักตั้งแต่กลางหมู่บ้านไหลมาออกเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งเดือน
อ๋อ
เนี่ยน่าเสียดายอะเราอยู่ที่เนี่ยเพราะมันจะอุ้มลูกเขาเนี่ย
ครับ เอ้ยเดี๋ยวงงมากเลยว่า
อืม
มันเป็นเหมือนเป็นโพรงถ้ำเก็บน้ำจืด
อืม
แล้วพังลงมา
อ่า
ไหลลงมา
ไหลลงมา
อืม
ไหลอยู่ประมาณครึ่งเดือนลองนึกภาพซิว่าแอ่งมันใหญ่ขนาดไหน
ครึ่งเดือน แล้ วกลายเป็นถ้ำไทรหรือไม่ใช่ล่ะถ้ำไทรเขามีอยู่ก่อน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ ทำทรายก็ส่วนทำทราย
อื
ก็ เนี่ยเมื่อก่อนมีบ้านอยู่ประมาณสัก10-20หลังคาเรือนนะมุงจาก
ม ครับครับ
เครื่องมือทำประมงก็เรือแจว
อืม
เรือแจวก็เรือใบ
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะ เนี่ยพออยู่ๆนะครับมันเริ่มมีปัญหา เนี่ยเขาบอกตรงไหนก็ตามนะถ้าน้ำถ้าเคยเป็นทะเลยกตัวอย่างอย่างที่เนี่ยอย่างนั้นสมัยก่อนเป็นทะเลนะ
ครับ อืม
บอกว่าคือกระแสน้ำเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนปั๊บมันก็มีทรายมีอะไรมาถมเป็นหาดยื่นออกไป
อื มอืมฮึ
แล้วก็อยู่ๆมันก็จะกลับสภาพเดิม
ครับ
ปรากฏว่าก่อนที่จะมีเขื่อนเนี่ยรถที่จอดแถวนู้นนะอยู่ในทะเลทั้งหมดเลยเนี่ยน้ำกัดเซาะมาถึงนี่เลย
อืม ครับอ๋อ ครับอ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ทราบสาเหตุแล้วตาลหายไปไหน
คือบางทีก็ถูกโค่นถูกอะไรเพราะว่าตาเนี่ยมันจะเอาไปทำบ้านได้ไงล่ะ
อ๋อ
ก็จะประหยัดใช่ไหม
อ๋อประมาณนั้น แล้วก็ไม่เหลืออนุรักษ์ไว้ให้เห็นบ้างเลยเนอะสมชื่อ
มียังมีอยู่ต้นสองทีนี้ว่าเนี่ยพอปลูกบ้านใช่ไหมเพราะกลัวอันตรายไงเดี๋ยวลูกจะหล่นใส่หลังคาหลังคาจะแตก
อ๋อ ครับ อ๋อนั่นก็คือเหตุผลหนึ่ง
อ่า
อืมเขาก็
แล้วก็ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะสมัยผมเล็กๆเนี่ย
ครับครับ ครับ
คือต้นทองหลาง
อือฮึอือฮึ
รู้จักไหมต้นทองหลางที่ออกดอกสีแดงคล้ายๆดอกจานมันนั้นอ่ะ
อ๋อนั่นแหละทองหลาง
เต็มหมู่บ้านเลยใช่ไหมตั้งหัวบ้านจนท้ายบ้าน
เห็นอยู่ แต่ เคยเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อ คือ ทองหลาง
อ่า
วันนั้นก็เห็นอยู่เอ๊ะนี่มันดอกจานหรือเปล่า
นั่นแหละแล้วก็
ไม่ใช่เป็นทองหลาง
อ่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยเขาจะผลัดใบครั้งหนึ่งเนี่ยปกตินะถ้ามีตอนนี้เราจะได้เห็นเขาผลัดใบหมดทั้งต้นแล้วก็ออกดอกสีแดงเต็มหมด
ครับ สวยมากเลย
โอ้โหแล้วก็
อือฮึ
เนี่ยจักจั่นเนี่ยจะไปอยู่เต็มหมด
ครับ
นะ
โอ
ส่ง้ ส่งสัญญาณร้องแล้ว5 โมงเที่ยงบ่ายโมง
ครับ ครับ เป็นไปได้ไหมว่าสันเขื่อนเนี้ย นะ เหมือนว่าทำกระถางใหญ่ๆแล้วปลูกต้นตาลเพื่อระลึกถึงมันคุ้งตะโหนดอ่ะ ไม่รู้เคย <laughs> ไม่รู้นะคิดเล่นๆมาแล้วจะเห็นเป็นสัญลักษณ์โอเคจากสิ่งที่เคยหายกลับคืนมา
อ่า อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ต้องอยู่ตรงบ้านหรอกเพราะว่าอยู่ริมและริมแนวสันเขื่อน
เป็นทะเล ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
น้ำเค็มไม่ได้
อ๋อเขาไม่ชอบน้ำเค็ม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้น้ำเค็มที่จะอยู่ได้ก็คือน้ำกร่อยไงมะขามเทศ
ถึงจะได้
เนี่ยสนทะเลอะไรพวกนี้
อ๋อเพิ่งจะได้แต่ตาลแน่นเขาชอบน้ำจืด
อ่า อืม
มันจะไม่เข้ากับน้ำเค็มไม่ได้
ไปที่เพราะว่าเห็นเขื่อนหินมาที่ลงเขามา
อืม ครับครับ
นั่นแหละสมัยก่อนนะหาดมันอยู่ระดับนั้นแหละแล้วก็ต้นตาลจะอยู่เยอะหน่อยตรงนู้น
ครับ อ๋อ ก็เป็นเหตุหนึ่งได้ไหมว่าน้ำมันท่วมถึงแล้วค่อยๆตายไป
กัดเซาะ
กัดเซาะด้วย
กัดเซาะทรายดึงทรายแล้วต้นไม้ส่วนที่อยู่ริมทะเลนี่ไปหมดนะต้นทองหลางกับต้นตาลที่อยู่ริมทะเล
ครับ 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 โอ
แล้วก็วิถีชีวิตสมัยก่อนนี้นะเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยก็จะมีเป็นหน้านะแต่ว่ากุ้งเนี่ยจะมีตลอด
้ ครับ กุ้ง
จะมีตลอดอย่างเช่นเคยกะปิ
อ๋อนี่เนี่ย ครับนี่อ๋อ
ก่อนลมว่าวแล้วก็พอลมว่าวขึ้นแรงๆก็จะมีปลากุเลา
ครับ อ่า
รู้จักปลากุเลานะนั่นแหละจะเข้าเป็นหน้า
ครับ อืม
เวลาเคยเข้าก็จะทำสวะเขียวๆเนี่ยไปจับ
ครับ ครับ อ
แล้วก็เอามาขายเนี่ยวิถีชีวิต
ืม ครับอืมอืมอืมโอ้
แล้วก็เนี่ยตอนเนี้ย เรากำลังอยู่จุดที่แหลมแล้วก็ยื่นลงไปในทะเลมากที่สุดอีกจุดหนึ่ง ในแผนที่ประเทศไทย
ครับ
เนี่ยระหว่างถ้ำไทรกับถ้ำพญานครนะ
ครับ ครับ แล้วน้ำทะเลเซาะเข้ามาใช่ไหม
คือดูแผนที่เลยมันก็ยังอยู่ยังเป็นแหลมอยู่เนี่ยก็เหมือนกันในภาพนี่นะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
ก็คือจุดนี้วิถีชีวิตสมัยก่อนนะช่องเขาเนี่ยมันปิดนะ
ครับ ครับผม
เนี่ยปลาหมึกเนี่ยรุ่นผมนี่กิโลละ2 บาทกว่า
โอ้โห
ปลาหมึกสดปลาหมึกแห้งก็โล10 บาท ปรากฏทำยังไงล่ะสดก็ขายไม่ได้
อ่าฮะ
ก็ต้องทำเค็มแล้วก็หาไปขายกุยบุรี20 กิโล
โอ
ไปกลับ2 วันนะ
้สมัยก่อนนะ20
อ่า
กิโลเดินทาง 2 วัน
20 กิโล2วัน
เดินเท้า
เดินเท้า
หาไป
อ่าหาไปขายเสร็จนะแล้วก็ซื้อของมาประมาณ70
โอ้โห
กิโลข้าวหนึ่งถังพูดง่ายๆ
พอดีอ๋อ
แล้วก็ของอีกนะ เนี่ยหามาถึงเนี่ยทุ่มหนึ่งนะตั้งแต่เช้ามาถึงหมู่บ้านเนี่ยทุ่มหนึ่ง
โอ้
คือวิถีชีวิตเซ็นไม่ได้รองเท้าใส่ไม่ได้โคลนทั้งนั้น
วิถีชีวิต โอ้โหโอ้โหมีโคลนด้วย
โคลนทั้งตลอดเลย
ถนนไม่มี
ไม่มี
โอ้โหน่าอุตสาหะมากเลยนะ อืม
เนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตทีนี้ ปรากฏว่าที่เนี่ยมันเป็นจุดเด่นก็คือถ้ำไทร
อ่ากำลังจะถามเลยว่า
อ่า
ถ้ำทรายมีอะไรเด่น
อ่าเดี๋ยวกันนะ
เสน่ห์เขาอยู่ตรงไหน
คือเริ่มแรกก่อนเลยเดี๋ยวเราจะมองภาพรวมก่อนว่า
ครับ
คนรู้จักถ้ำไทรถามว่ามาเที่ยวกันยังไงใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยถนนมาไม่ได้ต้องนั่งเรือมานะจากหัวหิน
อ๋อมาทางเรือมาทางเรือ
ปากน้ำตาล กุยประจวบเนี่ยสี่จุด
ใช้ทางเรือเป็นหลัก
ทางเรือ ทางเรือเป็นหลักแล้วก็ ช่วงที่เขาเที่ยวก็คืออะไรละตรุษจีนอย่างนี้สงกรานต์
โอ
ปีให้ม่อย่างเงี้ยก็จะนั่งเรือกันมา
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าความสวยงามของถ้ำไทรนะเพราะข้างในเนี่ยที่เป็นจุดเด่นก็คือหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะ
เหมือนในรูป
ต่างๆอันนั้นเป็นภาพหนึ่งเท่านั้น
เหมือนในรูปนั้นใช่ไหมฮะ เป็นเป็นเหมือนแก้วหรือแสงสว่างอะไรแดงๆไอ้นั่นอะ
อ่า อันนั้นถ้ำแก้วถ้ำไทรนี่ภาพ
ทำแก้วอ๋อ
พระ ภาพกลางนะสีเทาๆ
อ๋อ
บนภาพกลางระหว่างเขาแดงถ้ำไทรถ้ำพญานครเนี่ยก็ปรากฏว่า
ครับ อ๋อ อือฮึ
คือ แบบนี้ก่อนนะคนที่พบถ้ำก่อนเลย
ครับ
นะก็ชื่อตาเอิบ เนี่ยตาเอิบเนี่ยแกก็เป็นชาวบ้านนี่แหละก็ทำประมงออกอวนหาปลาหากุ้งทีนี้วิถีชีวิตชาวบ้านนี่แบบนี้ไงพอเลิกทำประมงเขาเรียกว่าหมดน้ำ
โอ้ ครับ ครับ
น้ำจะไม่ไหลขึ้นไหลลง
เดินหาน้ำ เดินหาน้ำ
ก็ขึ้นป่าที่ตัดฟืนมั่งหาผลไม้ป่า
ครับอื
ก็มันจะเป็นเหตุจูงใจและเหตุบังเอิญเดินเดินขึ้นไป
ม อืม
ก็ได้ยินเสียงพิพาทดังอยู่
โอ
นะเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเป็นเสียงพิพาทของคนลับแลนะ
้
เนี่ยดังอยู่แกก็ตามขึ้นไป
โอ้ยขนลุกนะขนลุกนะ
ปรากฏว่าอ้าวไปพบถ้ำครั้งแรกถ้ำมืดไม่มีไฟ
อืม
ครั้งหลังขึ้นไปใหม่
ครับ
ใช้ทางมะพร้าวมัดเป็นผมเปียนะ
โอ้สมัยก่อน
มัดเป็นคบเพลิง โอ้โหมันแปลกตาตอนนี้ที่ตอนที่คนแรกเรานึกภาพถึงความสะอาดนะเหมือนกับเราซื้อเสื้อครั้งแรกนะฮะมันจะที่พื้นนะมันจะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นเกล็ดเพชรระยิบระยับหมดทั้งถ้ำ
ครับ ครับ โอ้ สะอาด โอ
ตาม้หินเนี่ยที่ไหลลงมาก็เป็นเกล็ดเนี่ยพอฉายไฟมันจะสะท้อนไง
ครับ ครับเออแล้วทำไมถึงต้องเป็นไทร ผมนึกมีต้นไทรเหรอ
คือแบบนี้ไง พอ พอขึ้นไปครั้งที่สองพอเอาคบเพลิงเข้าไปปรากฏก็ออกมานั่งปากถ้ำ นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ออกมานั่งพักปากถ้ำพระถ้ำเป็นสองคูหาสว่างครึ่งหนึ่งมืดครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นำมานั่งพักก็ปรากฏมาพบต้นไทรที่ขึ้นคู่กันปากถ้ำสองต้น
อ๋อมีไซคู่อยู่ปากถ้ำ
เลยตั้งชื่อถ้ำไทรตั้งแต่นั้นมานะ
ครับเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมครับ
และ ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ลักษณะของหินงอกหินย้อยจะคล้ายกับไทรย้อย
อืม อ๋อโอเค
เนี่ยที่มาว่าส่วนต้นไทรเนี่ยก็ถูกพายุลินดาพัดโค่นล้ม
อ๋อพายุเข้ามา
ทีนี้มันก็น่าแปลกไหมล่ะ เชื่อไหม ผมก็ขึ้นอยู่ทุกวันก่อนนะแล้วก็เอ๊ะทำไมมันมีกิ่งประมาณ50
ครับ
เซนได้อยู่ที่ต้นที่ล้มนะ
ครับ
สลัดจากต้นที่ตายแล้วขึ้นมาแทนที่
ครับ
เราก็สงสัยว่าพระคุณเจ้าธุดงค์ประจำวัดอยู่ปากถ้ำพระผงก็เข้าไปนมัสการท่านนะ
ครับ ครับ
พระท่านก็บอกว่าโยม สังเกตให้ดีนะต้นไม้ถ้ามีเทพสถิต
อ๋อ
นะถ้าเทพไม่หมดอายุต้นไม้จะไม่ตาย
อ๋อครับ
เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาต้นใหญ่แล้วนะเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้แหละ
ครับ อ๋ออ๋อเริ่มมีใหม่แล้ว
สีเทาๆ เป็นกิ่ง
ครับ เป็นกิ่งเกิ
เป็นกิ่ง
ดจากต้นเดิมแหละแต่เป็นกิ่ง
จากต้นเดิม
ครับอื
พวกง่ายๆเป็นลูกหรือหลานนั่นแหละใช่ไหม
ม โอ้เริ่มโตขึ้นอื
โตขึ้นโต
ม ต้นแม่เดิมมันไม่อยู่แล้วเหลือแต่ลูกหลานละ
นี่แหละที่มาแหละ ทีนี้เริ่มเป็นฟ้าหลังฝนแล้วแต่ก่อนเดี๋ยวเขื่อนเนี่ย
อืม
สาเหตุที่สร้างเขื่อนเพราะน้ำมันกัดบอกว่าเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกตัวเองเรานี่เป็นคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมทำไมรักษา ต้นไม้พวกนี้ไว้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม อ่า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 
เราก็มาถามว่าโอ้โหเราขนาดนี้คือเพราะว่ามันเกินกำลังพูดง่ายๆเอาทีนี้หมู่บ้านตอนนั้นผมยังเล็กอยู่นะประชุมกัน
ครับ อืมฮึ
ว่าจะเอายังไงขืนถ้าปล่อยไว้เนี่ยน้ำจะกัดเซาะถึงนี่เลยนะ
อ่าแปลว่าต้นไม้ที่รักษาไม่ได้มูลเหตุสาเหตุจากคลื่นซัดอ่า
คลื่นซัด แล้วก็จะกลืนแผ่นดินทั้งหมดบ้านทุกหลัง ก็จะต้องอพยพออกแล้ว
โอ้
ทีนี้ก็มีคนบอกว่าต้องสร้างเขื่อนแล้วนะ
สร้างเขื่อน
สร้างเขื่อนทีนี้คนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าที่นี่เป็นอาชีพประมง
ครับ
คือถ้ามาเห็นตอนคลื่นลมแรงแล้วเรือเขาจะวิ่งมาเลย
ครับ
วิ่งปั๊บแล้วคนที่อยู่บนบ้านก็เตรียมแล้วเห็นแล้วเรือเข้ามาแล้วนะช่วยกันเข็นขึ้นเนี่ยหน้ามรสุมเนี่ยอยู่แบบนี้ตลอด
อ๋อ
แล้วก็สิ่งที่ดีนะ
แล้วลมขึ้นแรงเหรอ
ลมว่าวอ่ะหน้ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
อ๋อจะเข้าตรงอ่าวนี้พอดีเลย
พาดน้ำเชี่ยวกรากเลยแล้วก็เรือเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องเข็นขึ้นกันเลย
อ๋อเหรอ ผมนึกว่าเขาพวกนี้ช่วยบังลม
โอ้ช่วยไม่ได้เลย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
มันมาตรงๆเลยเข้า
ตะวันออกที่เฉียงตะวันออกเฉียงเหนือ
เข้ามาในหาด
ก็จะกัดเนี่ยกัดปุ๊บหายไปเลยทราย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปติดอยู่ตรงโน้นช่วงหนึ่งแล้วพอหน้าปีเนี่ยหน้าลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะก็จะพัดกลับก่อนนี่นะทรายก็จะมาถมอย่างเดิม
ครับ ครับ
ทีนี้ว่ามันก็เหลือน้อยไปทุกที
โอ
เอาแล้วทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกอ้าวถ้าสร้างเขื่อนแล้วเรือล่ะเห็นไหมมันต้องเข็นขึ้นนะ
้ ครับ
ทำยังไงล่ะ
เออแก้ยังไงครับเอาเรือไปไว้ไหน
นี่คนก็บอกอ้าวถ้างั้นมาสรุปมาเลยว่าจะเอาบ้านหรือเอาเรือ
อ๋อให้เลือกเอา
ใช่ไหม
ทางใดทางหนึ่ง
ตกลงก็เอาบ้านก่อน เพราะว่าเรือเนี่ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้เขาก็มีข้อคิดเดี๋ยวเราไปจอดที่หาดสัมพยา
ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก
แต่ก็เรือสมัยก่อนมันก็ไม่ทันสมัยแล้ว
ครับ
หน้าฝนก็ต้องระวังเดี๋ยวน้ำฝนเข้าจมอีกต้องเดินไปอีก 4-5
แปลว่าหาดสามพระยาคลื่นลมไม่แรง เอาเรือไปหลบได้
มันมีโค้งหัวเข่าไปนี่แต่มันโค้งมากหน่อยก็ยังพอหลบได้
พอหลบได้
นั่นแหละตกลงทีนี้ก็เลยสร้างเขื่อน สร้างเขื่อนปั๊บอยู่ๆคนก็เริ่มรู้จัก แต่ว่าสมัยก่อนนี้ช่องเขายังปิดอยู่นะ
ครับโอ้ มาไม่สะดวก
ว่า
ครับ
หม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละท่านมาที่เนี่ยมาชมถ้ำไทรแล้วก็ไปกราบทูลพ่อหลวงร.9 ว่ามาเที่ยวหมู่บ้านคุ้งตะโหนดมาพบถ้ำไทรที่สวยงาม
อ๋อ ครับ
ปรากฏว่า ในหลวงเสด็จมาเลย
ตอนนั้นท่านมาทางเรือหรือมาทางรถ
เรือนะวันที่17พฤษภาคม ปี13 เวลาก็ประมาณเนี่ย3
ปี13
โมง 2 โมงเย็นนี่แหละ น้ำเนี่ยน้ำทะเลแห้งประมาณสัก100 กี่
ครับ
100 วาได้
ประมาณว่าแสดงว่าท่านมาจากหัวหิน มาทางเรือ
หัวหิน ประทับเรือต่อ
ครับ
คลื่นเนี่ยเกิดจะไม่มีเลย เรียกเหมือนปาฏิหาริย์ แล้วก็ประทับเรือเล็กลงมาปั๊บ วันนั้นเนี่ยหมายกำหนดการพระองค์ท่านจะเสด็จกลับเครื่องบินฮอก็จอดอยู่ตรงนี้
ครับ
ปรากฏว่าพอมาถึงปั๊บพระองค์ท่านจะเสด็จขึ้นชมถ้ำเลย
ครับ
นะ ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านก็รับเสด็จ หมอประจำพระองค์พระองค์เพิ่งหายประชวรไม่สมควรเสด็จขึ้นไม่เชื่อจะขึ้นให้ได้เลยประธานหมอไม่ไหว
สุดท้ายท่าน
เลยไม่ได้ขึ้นปั๊บท่านก็ตรัสถามอดีตผู้ใหญ่บ้านที่รับเสด็จว่าหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อนอะไร ผู้ใหญ่บ้านก็กราบทูลว่าลำบากเรื่องทางสัญจรไปมาเพราะมีภูเขาที่ปิดกั้น
อ๋อ
องค์ท่านก็ตัดสินพระทัยเสด็จเดินไปเลยนะไปที่ช่องเขา แล้วก็รับสั่งระเบิดช่องเขาให้
โอ้ยขนลุก
มากเลยนะระเบิดช่องเขาเสร็จปรากฏวันนั้นเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บท้อง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
ครับ
ใช่ไหมก็ไปบีบไปกดกัน ก็นำผู้หญิงคนนี้มารับเสด็จ
ครับ
ปรากฏว่าพอหมอประจำพระองค์ตรวจแล้วไส้ติ่งจะแตก
โอ้
เนี่ยพระก็รู้ถึงพ่อหลวงเลยพ่อหลวงก็รับสั่งให้นำผู้หญิงคนนี้ขึ้นหอพระที่นั่ง
ครับ
ไปรักษาตัวที่เพชรบุรี
ครับโอ้
เนี่ยสมัยนั้นนะถ้ารู้ว่าคนมาจากเพชรมาเที่ยวเนี่ยผมจะแกล้งถาม
ครับ
ว่ารู้จักโรงพยาบาลเขาพนมขวดไหม ทุกคนไม่รู้จัก
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะอยู่ตรงไหนนะ
ก็โรงพยาบาลพระจอมเกล้านั่นแหละ
อ๋อ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าก็คือโรงพยาบาลที่ชื่อแต่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเขาพนมขวด
อืม อ๋อ
นะฮะ
พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือเปล่าคะหรือไม่ใช่
เพชร ไม่ใช่ลาดเพชรบุรีใช่ไหม
เพชรบุรี
ยังไม่รู้อยู่เพชรบุรีที่
อ๋อ
เพชรบุรี
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดน่าจะใช่หรือไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็รู้เพียงแค่นี้มา
อ่า นั่นแหละครับอืมครับ
นั่นแหละก็พาไปรักษาตัวทีแรกก็จะไม่ไปเพราะว่าลูกได้ขวบหนึ่งกำลังกินนมมา
ครับครับ
อืม
คนติดตามเขาบอกว่านี่
อือฮึ
จะเอาชีวิตหรือจะเอาลูกอ่ะก็ยังไง
อืม
ครับ
ลูกก็ไม่ตายใช่ไหมอยู่นี่
ครับ
อืม
ก็เลยตัดเอาขึ้นไป
อืม
ไปโอ
รักษาตัว
้
ปรากฏว่ารู้ไหมครับขึ้นไป
<coughs> อือฮึ
ได้ไม่นานไส้ติ่งแตก
โอ้โห
นะฮะไส้ติ่งแตก
โอ้โห
ตอนนั้นไม่รู้ตัวแล้วบุญ
อืม
ครับ
เนี่ยรอดชีวิตมาได้นะ
แต่ก็รอดอยู่
รอดแต่ก็รอด
ไป แต่ว่าทันอยู่ทันอยู่
ทัน
ไปผ่าทัน
ตอนนี้ยังอยู่
และ
อือฮึ
ไหมคะ
ยังอยู่
โอ
แล้วก็เนี่ยฮะพอพระองค์ท่าน
้ ดี
รับสั่งให้นำผู้หญิงคนนี้รักษานะท่าน
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
มีเอกสารสิทธิ์อะไรไหม
อืมอืม
โอ้นั่นอีกประเด็นหนึ่ง
ก็ปรากฏว่าพระองค์รู้ไงว่าเนี่ยคือเขตอุทยาน
ครับ
ใช่ไหมกลัวมีปัญหารับสั่งให้เอาเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านที่เนี่ยทั้งหมด
อืม อ๋อ
ครับโอ้ย
นะครับแล้วก็
สาธุ
เราน่าจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
วันนั้นเนี่ยพระองค์ท่าน ก่อนที่จะเสด็จกลับนะก็เสด็จกลับทางเรือทั้งพระตัด
อื
อืม
ม
ว่า เนี่ยกลัวเสด็จมาครั้งหลังจะไม่ได้พบชาวบ้านที่นี่คืวามหมายก็คือฟ้าหลังฝนนะฮะพระองค์
อ ม
ครับ
อืม
ท่านเหยียบย่ำไปที่ไหนทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อืม
คนลุกนะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านคนที่ตอนหลังก็เป็นกำนันนะ
อืม
ก็ ไม่เซ็นขายนะ
ครับ
ตอนนั้นที่เนี่ยก็จะไม่เซ็นขายเลย
อืม
ทีนี้ปรากฏตอนหลังมีปัญหาไอ้เรื่องกุ้งกุลาร้องไห้
อืม
เห็นไหมเพราะที่ไปจำนองนะ
อืม อืม
เลี้ยงกุ้งกุลากันนะ
โอ
เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยอยู่
้ <coughs>
ปรากฏว่าคือเราไม่มีหลักการและไม่มีวิชาการไงว่าขั้นตอนการเอาน้ำเข้าน้ำอะไร
อื ม
ครับ
ยังไง
อ๋อ
อืม
เนี่ย
ตอนอ๋อ
อยู่ๆกุ้งก็ตาย
ครับ
อืม
วันนั้นผมพานักท่องเที่ยวไปถ้ำพญานครนะนั่งเรือเราก็เห็นเลยว่าน้ำที่เลี้ยงกุ้งจะออกเป็นท่อไปเลยนะออกไปถึงเกาะตะกรุดหน้าถ้ำ
ครับ ครับ เป็นน้ำเสียใช่ไหม
น้ำจากบ่อที่ก็ทิ้งนะแล้วเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาอีกไงล่ะมันยังไม่เจือจางนะกลับเข้ามาอีก้
อืม โอ้ ครับ โอ มันก็
นี้พอสูบเข้าไปปั๊บเนี่ยเชื้อพวกอะไร
ครับโอ
เริ่มแล้วเริ่ม 2 เดือนกุ้ง
้
อืม
เป็นอะไรหัวบวม
อื
เห็นไหมวิ่งเกยวิ่งเกย
ม
ครับครับ
ตายเนี่ยเขาเรียกกุ้งกุลาร้องไห้
โอ
อ๋อ
นั่นแห้ละ
มองไปถึงที่นู่น
ได้ ได้ฟังรู้กุ้งกุลาไม่ใช่ทุ่ง
ได้
กุ้ง
เออ
ถ้าทุ่งกุลาร้องไห้อยู่อีสาน
เออเออใช่
แต่นี่ กุ้งกุลาแต่มันก็ร้องไห้
กุ้งกุลา
ทีนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะ
อืม
เนี่ยกุ้งเนี่ยกิโล15 บาทนะ
อ๋
นั่นแหละไปขายที่นู่นมันราคาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยนะพอช่อง
ครับ
อ่า
เขาเปิดคนเข้ามาคนเริ่มรู้จัก
อ่าอ่า
อืม
นะทีนี้จา
บารมีพระองค์ท่าน
กราคา15ก็ขึ้นไปเรื่อยมันจะ
อื
ครับ
มีนะ
ม
แล้วก็ปลาชนิดหนึ่ง
อืมฮึ
ปลาจระเม็ด
ทิศทางโทษนะทางเข้ามาสวยมากเลยปลูกต้นไม้สองข้างทางเลย
ลงอ่า
นั่นแหละ
ดูแล้วเชิญชวนนะชวน
ต้นคูณเพื่อ
อืม
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
อ๋อครับทางรู้สึกโอเลยเห็นแล้วแหมสวยสวย
แล้วก็เนี่ยฮะ เนี่ยพอดีผมเป็นสมาชิกรุ่นแรกเลยตอนแรกใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็คิดว่าตรงนี้สำคัญนะ
อืม
ครับ
คือสร้างถวายพระองค์ท่านเป็นสวน
อ่า
ครับ
หย่อม
อ่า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 
โอ
ก็จะมีภาพ้
ครับ
ทรงชุดขาว
อืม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 
โอ้ดีจังเลย
นะ
โอเค